อ่าสวัสดีทักทายนะคะทุกคน วันนี้น้องเจี๊ยบจะพามาเก็บ ยอดมะตูมนะคะ มะตูมซาอุนะคะ ทุกคน เนาะนี่นะคะ ยอดสวยๆเลยนะคะ ทุกคน มาเลยค่ะ มาเก็บด้วยกันนะคะ นี่กินกับ ลาบกับป่นนะคะ ทุกคนได้หมดเลยเนาะ ยอดสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เออเนาะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบจะเก็บอีกชานนะคะ ทุกคน ใครมาแล้วก็มากินด้วยกันนะคะ นี่นะคะ ใครจะมาเก็บ ยอดมะตูมนะคะ ไปกินกับลาบเด้อนะคะ นี่นะคะ โอ้กำลังออกดอกเลยเนาะทุกคน กำลังออกดอกเลยนะคะ นี่ หายอดกันหายอดอ่อนๆหายอดก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ ยอดอ่อนๆเลยนะคะ นี่นะคะ เออ มีแต่ยอดอ่อนๆเลยนะคะ อู้อยู่สูงมากนะคะ ยอดนี้นะ ยอดนี้อยู่สูงมากนะคะ ทุกคน เออ นี่นะคะ ใครมาแล้วก็มาเก็บยอดมะตูมกันนะเก็บด้วยนะคะ นี่นะคะ เมื่อคืนฝนตกใส่เนาะ โอ้ น้ำค้างนะคะ น้ำค้าง นี่นะคะ น้ำค้างโดน น้ำฝนตกเมื่อคืนนะคะทุกคน เออเนาะ เดี๋ยวน้องเจี๊ยบก็จะหาเอายอดนะคะ เออ อันนี้ออกดอกแล้วนะคะ ทุกคน เริ่มจะเป็นดอกแล้ว เริ่มจะเป็นดอกแล้วนะคะ นี่นะคะ มียอดด้วย เก็บเอายอดนะคะ เก็บเอายอดเด้อ เก็บเอายอดนะคะ เก็บเอายอด นี่ยอดอ่อนก็จะไม่มีแล้วเนาะ กำลังหาเก็บอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาเก็บมะเขือเนาะ มะเขือ เออนะคะ ดูยอดก่อนนะคะ ดูยอดมะ มะตูมซาอุนะคะทุกคน เนาะเขาเรียกว่ามะตูมซาอุใช่ไหม ที่ไหนมีมั่งเนาะอันนี้เนาะ บอกน้องเจี๊ยบด้วยเด้อนะคะ นี่ออกดอกเยอะเลยนะคะทุกคน กำลังออกดอกกันเยอะเลยเนาะ เออ นี่น้องเจี๊ยบก็ได้เยอะแล้วนะคะ ได้เยอะแล้วนะคะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเก็บนี่ด้วยนะคะ โอ้มะเขือเยอะเลยนะคะมะเขือเยอะเลย นี่เดี๋ยวจะมาพามาเก็บมะเขือนี้ด้วยนะคะ เออเดี๋ยวมาเก็บมะเขือกันนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ